ปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องโอ้ยใหญ่ๆเลยสดๆเลยโอ้ยป้ามครับพี่น้องว่ามือนี่โอ้ย
ตอนเต็มๆครับ ปาดโถ
ลื่นครับพี่น้องสุดยอด สวัสดีครับ ผมเม่งใจ12ศอกอีสานอินดี้มื้อนี้ได้ปลาไหลพี่น้องบาดนี้มาผัดนี่ครับปลาไหลครับสดๆเลยมื้อนี้ ใส่ตุ่มย่ำเว้นเนาะโอ้ยผัดเผ็ดกันมื้อนี้ นี่ครับตำเครื่องเรียบร้อยแล้ว พริกแกงกระเทียมพริกไทยพี่น้องคักโพดดอก ผักพร้อมบาดนี้ เตรียมลุยแล้วเนาะ หั่นเรียบร้อยแล้วเอา ครับพี่น้องพร้อมแล้วลุยกันเลยบาดพี่น้องนี่ครับของแท้เลยสดๆเลยปลาไหลสดๆนี่ นี่ครับเดี๋ยวจะผัดสดๆเนาะพี่น้องเนาะเอา ตัว ไป ลงหม้อรวดนี่ นี่ครับปลาไหลสดๆนี่ ของแท้เลยล่ะนี่ ทอดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมักทอดก่อนเพื่อความหอมเนาะ ความหอมของปลาไหลเนาะ ความหอม รสชาติที่ดีขึ้น เราต้องทอดก่อน ผู้ใดมักผัดสดจะแซ่บเพื่อกัน แต่สูตรไผสูตรมันเนาะอันนี้
คันเขาว่าคันทอดก้อนเนี่ยมันก็สิบ่มีน้ำแม่นบ่แต่ว่าคัน
แม่นครับ
ถ้าสด มันก็สินิ่มแม่นบ่
ครับแม่นแม่น
นิ่มเลี่ยนๆจักหน่อยนึงแต่ว่าแล้วแต่คนมัก
แต่ไผมักดอกอันนี้
บ่พอใจบ่โอ้ย
พูดแล้วนั่นน่ะโอ้ย
โอ้ยนี่ละนี่ละของเขาดีนี่อุปกรณ์เขามี
แท้เนาะ พักอยู่ไสล่ะ
นี่ดิผักอุปกรณ์เขามี ครบเครื่องทุกอย่างเลยตัวเนี่ย
ของแท้พี่น้องอันนี้
ปาด
ผัดปลาไหลกัน
ใส่อย่างแน่เนาะใส่อย่างแน่เนาะบาดนี่เนาะ
มื้อนี้เนาะ มีกะเพรา ขาดบ่ได้กะเพราเนี่ย
เนี่ย
ขาดบ่ได้กะเพราพริกแกง
แล้ว พริกแกงอยู่นี่เด้นี่แล้วนี่ล่ะ
พริกแกงตำแล้ว อันนี้บักเขือยังแน่น่ะ
ผมก็เห็นอยู่นะว่าเป็นบักเขียแม่นถูกต้อง
กระชาย กระชงกระชายเนี่ย
ปาโถ
นี่แหละการผัดมันต้องใส่กิน
ต้องดับกินดับกิน
แห้ง ความเผ็ดพร้อม
ดับกินดับกิน
ดับกินจักหน่อย
เผ็ดพร้อม พร้อมแล้วพร้อมเตรียมแล้ว มาแล้วครับนี่นะครับผม คนผัดกับมีผู้เดียวแหละครับผมไม่ผู้ใดเห็นเป็นจักคน ตลอดเลยครับผม นี่แหละอ้ายไส้มาเข้ามาเบิ่งกันว่า สิเป็นแบบใด
อุปกรณ์ อุปกรณ์นี่ก็คือนี่เครื่องแกงที่เราตำไว้
อุปกรณ์ครับผม พริกแกงพริกแกง
พริกแกงเครื่องแกงพริกกระเทียมพริกไทย
ร้านน้อยตำให้ร้านน้อยตำให้
เนาะ คักโพดแล้ว
มาพริกแกงลงไปก่อน
ลงก่อนนี่
ขายแล้ว
ครับพี่น้องลงแล้วพี่น้อง ผัดเครื่องแกงก็ได้บาดนี่ โอ้หอม โอ้ผัดว่าได้เครื่องแกงนี่สำคัญเลย ที่เด็ดเครื่องแกงมาถึงกับข้าวอะไรเนี่ย ผัดเครื่องแกงก่อน ใส่กระทะเท่านี้แหละ
จามครับผมพี่น้องครับผมจาม
โอ้ ต้องเอาแสบผู้แดงหน่อยเนาะ เรารู้แล้วบัดนี้ อะไรก็พร้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละของแท้เลยเอารสสดๆกันรสนี่มื้อนี้ โอ้ โห คักอีหลี หัวควัน สดๆเลย นี่แหละทอดมื้อนี่สูตรทอดจังหน่อย ผักขาดไม่ได้ผักใส่ก้อนเลย ตามใส่ที่หลัง เวลา มาไหมเห็นบ่ผักเนี่ย
โอ้ยทั้งใส่ทั้งยัน
ผักอยู่ดอก โอ้ยใส่พี่น้องมึง
มันแบบว่า โอ้ยโอ้อังซีเลยดิ
แม่น
ป่าโถ
ได้ที่เด็ด
แซ่บบ่แซ่บสิมีคนกินให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย แต่เว้นก็มีผู้กินให้เบิ่งแหละครับผม
คนบอกคืออันลิ้นรั่วครับเป็นไง
กาได้มาแน่อยู่ครับผม
ได้น้อยบ่นี่ผงนัวขาดบ่ได้ผงนัวคือกันผงชูรสเท่าเนี่ย
ผงนัวครับ ผงนัว จะใส่หลายได้ครับผมไม่ล้นโอ้ย
<laughs> ไม่วางชาติ
ครับผม
เอา
ในคือเก่าครับพี่น้องครับ
ใส่จังไว้น้ำปลาขาดบ่ได้
น้ำปลาขาบ่ได้เด้บ่สั่นบ่เค็มเด้ครับผม
ผงชูรส ขาดบ่ได้แม่น แล้วก็คนคุโรคุโรใส่กันรส
นี่ ปาดโอ้คลิปนี้นี่
โอ้
โอ้ยอยากบอกพี่น้องอยู่ครับผมอยากบอกพี่น้องอยู่
ผัดปลาไหล คักโพด
ก็จำนะครับผม <laughs> ตอนนี้ เอาคลิปห้าคลิปห้าได้คือเก่าแต่ว่ารสชาติ
ผัดปลาไหลไทยบ้านเฮาเนี่ยล่ะ
แมน
12ศอกอีสานดีคือเก่า
อีสานดีคือเก่าครับผมนี่แหละครับผมเชฟผมเบื้องหน้าตาเชฟนะครับเบื้องหน้าตาเชฟนี่
บรรยากาศเนาะ บรรยากาศ พี่น้องเอ้ยคักคือเก่าพี่น้อง
ผู้เก่าผู้เก่าเชฟเก่าผู้เก่าครับผม ครับผม
ผู้ใดว่าตีดากเลย
เนี่ย โอ้ย
<coughs>
โอ้ เดี๋ยวถามนะครับจำเป็นต้องเคาะกระทะครับผม
เพราะมันรสชาติ บ่เคาะบ่ได้เครื่องบ่เข้ากัน
ใครแน่บ่คอหัวอันสู้ถือกล่องนะครับเนาะ
<laughs>
โอ้ยกินมาแล้วครับพี่น้องครับผมกินมาแล้วกินมาแล้ว ปาด
ของแท้พี่น้องมื้อนี้โอ้สุดยอดอีหลี
ปาโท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 
ครับ
ตอนแรกจามครับตอนนี้นี่หาเขาไว้ถาเลยครับผม
นี่ ครับแล้วนะครับพี่น้องผัดเผ็ดปลาไหลมื้อนี้โอ้ ซีมึงดูบาดนี่เป็นจังไดรสชาติบาดนี่
หวาน
พันเพียวดีเฮามื้อนี้ ของแท้ครับพี่น้องเอ้ยผัดปลาไหลอยู่กลางทุ่งมื้อนี้เอา
โอ้อยู่ไห้อยู่หน้าเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ทงอยู่ท้ายเก่า
โอ้ยเป็นแต่ลมเลยนะพี่น้องเอ้ยโอ้นั่งกันนั่งยากเนาะ
โอ้ ครับโอ้ยบรรยากาศนะพี่น้อง
แต่ว่าคันได้กินก็บอกมาละนี่
คักบ่
โอ้คักแล้วหัวหน้าเอ้ยโอ้สอนใส่แล้วหัวหน้าโอ้
ครับผม ส่วนโอ้ย
เอาบ่วงบานเฮาไอ้น้องไอ้แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาบวงมันเฮานี่ครับ
โอ้ยเป็นตาฮ้อนลวกปากเนาะพี่น้องเอ้ย
ซิมเมืองครับพี่น้องผัดเผ็ดปลาไหลมื้อนี้
บ่แต่กะเอ้า
เอา
โอ้
ครับ
ปลาตัวปลาไหลไปหามาใส่แล้วลูกพี่
หาอยู่บุเหลียวอยู่ห้วยมันไกลเติบอ้ยู่
โอ มันคักอยู่เด้เนาะ
ในคลองเอาซิมเมืองดู
ปลาโถ
ผัดสดๆน่ะ
เป่าเด้เป่าเด้
ขาดไว้กับผักนี่แซ่บคือเก่าอ้าโถ
แซ่บครับพี่น้อง
เออ
เออ
โอ้ยผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องมื้อนี้
กล่องซุ้มออกมาครับพี่น้องครับโอ้ปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องโอ้ยใหญ่ๆเลยสดๆเลยโอ้ย
ตอนเต็มๆครับ ปาดโถ อืม
ป้ามครับพี่น้องว่ามื้อนี้โอ้ย ลื่นครับพี่น้องสุดยอด คักแท้
หากินบ่ได้เลยครับขันบ่อยู่ในหนองครับผมโอ้ยคักพี่น้องครับอืม
เออต้องอยู่ทงอยู่ทาอยู่เออ คักอีหลี
อื
โอ้
ม
ยผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ ถือว่าสุดยอดเนาะ
จะเฝ้าตายได้อพี่น้องกันบ่ทันได้กินครับผมโอ้ยแซ่บอีหลี
เออ นั่นแหละของแท้เลยล่ะครับพี่น้องเอออยู่ทงอยู่ทาเก่าเนี่ยพี่น้องมื้อนี้เอา
ตักขึ้นครับโอ้ยพี่น้อง เบิดเท่านั้นครับ
เท่านั้นคักอีหลีโอ้ย
อืม
คักอีหลีพี่น้องเอา
อืม
คลิปนี้ไปซิมนี้พี่น้องฝากติดตามที่ช่องซอยซันดีนะครับเนาะ กับพันแพรวลี่เนาะมื้อนี้เพิ่นมาซิมผัดเผ็ดปลาไหลเนาะมื้อนี้สุดยอดคักอีหลีคักบ่ เยี่ยมครับสุดยอด
แซ่บครับพี่น้องครับ